แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
เสียงคำรามของเจ้าป่า
พังไปซะอย่า
กฎของอัศวินเหลือด้วยนะ เสียงคำรามของเจ้าป่า
จงรับพลังจากสวรรค์
กฎของอัศวิน
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
คุณธรรมพิพากษา ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ชีวิตมีขึ้นก็ย่อมมีลง
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ลูกไปซะ เฮ้ย กระบองวิเศษต้องขยายใหญ่
แล้วหูไปเอารางวัลให้ข้า
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เฮ้ย
บึ้มไปซะเฮ้ย
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ชีวิตมีขึ้นก็ย่อมมีลง จงรับพลังจากสวรรค์ ข้าจะอวยพรให้เจ้า ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ลูกไปซะ
ได้เวลาปิดฉาก
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่